สุขสันต์ในวันปีใหม่ ส่งพรมาให้ในวันดีๆ มีความสุขสนุกสุขีในวันดีๆ อารมณ์เบิกบาน อุปสรรคมากมายเพียงไหน ก้าวเดินข้ามไป ชนะภัยผ่าน ยิ้มทุกวันสนุกสนาน หน้าที่การงานมั่นคงก้าวไกล
ให้สมหวัง
ให้สมหวัง
ดังตั้งใจ
ดังตั้งใจ
อยู่แห่งไหนสุขเกษมเปรมปรี มีโชคลาภเปี่ยมด้วยบารมี ขอให้โชคดีตลอดปีตลอดไป
Happy Happy New Year Happy New Year to you to you Happy Happy New Year Happy New Year to you to you ให้ปี 2559 เป็นปีแห่งความสุขของทุกๆคนครับ จากพวกเราครอบครัวสอนอจันทบุรี สวัสดีปีใหม่ครับ
ค่ะ